สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้วนี้เราอยู่ในเกม Animal Revolt Battle Simulator นั่นเองนะครับหรือ arbs นั่นเอง พี่อาร์มน่าจะเคยทำไปหนึ่ง อี พี นะสำหรับเกมนี้ตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นเกมที่แบบกะโหลกกะลาปลากระป๋องมากครับเป็นเกมใหม่ๆเลยนะตอนนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เพราะทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการสร้างสรรค์ตัวละครอะไรมาต่างๆ มากมาย และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีระบบที่เราสามารถที่จะสร้างตัวละครขึ้นมาได้ด้วยนะครับ มันช่างเป็นอะไรที่เจ๋งซะเหลือเกิน เราสามารถที่จะสร้างตัวละครที่ตัวเป็นไดโนเสาร์แล้วหัวเป็นยีราฟแบบนี้ก็ได้นะ มันก็มันก็จะแลแปลกๆหน่อยนะครับ ประมาณนั้นประมาณนี้ และนอกจากนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยก็ยังมีพวกแบบแฟนตาซงแฟนตาซีนะ มนุษย์หมาปงหมาป่านะครับ เราสามารถที่ขยายร่างมนุษย์หมาป่าได้อีกต่างหาก โอ้มันจะโหดร้ายกันไปขนาดนั้นนะ เรามาเริ่มจากที่เราเคยเล่นกันก่อน นี่คือกอแฮมเมอร์ครับผม ก็คือประมาณว่าเลียนแบบเทพเจ้าทอแหละเนาะโฉมหน้าของเทพเจ้ากอของเรานี่ก็ ท่าทางดุดันนะครับ นี่มีลายสายฟ้าอยู่ตรงกกอกกลางเกาะกลางอกด้วย โอ้เป็นไงล่ะ สุดยอด อันนี้ก็คือลิงธรรมดานะครับปะทะกับเทพเจ้าทอลิงทอเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ น่าจะจบภายในเสี้ยววิ อ้าวแล้วทำไมเทพเจ้าทอมันถึงล่วงอย่างนั้นล่ะทำไมเดินมันอย่างนั้นล่ะท่าน เดินไม่ค่อยได้หรือไงครับ <laughs> ลิงก็เอา เหยียบตาย โอ้โห เถื่อนว่ะ เดี๋ยวเรามาลอง unit แปลกๆดูบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ช้างครับผม นี่เขามีปืนข้างบนตัวด้วยนะช้างนะ แล้วถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นยีราฟล่ะ แต่มันเป็นยีราฟที่แบบมีปืนติดอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวติดลงไปแบบนี้ ติดไปด้านข้างครับ แบบนี้ เออ มันก็แลน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ยีราฟปืนกลนะครับผม เอ้าลองดู โอ้โหโคตรโหด unit ใหม่ๆแบบแฟนตาซีที่เพิ่มเข้ามาก็ wyvern นี่เคยมีแล้ว มี hydra นะครับ อ่า มังกรและ hydra ตัวนี้ มังกรสามหัวนั่นเอง อือหือ hydra มันพ่นไฟไม่ได้นะ มันอาศัยกัดเอานะครับผม เออ กัดเข้าไปนั่นแหละอ่าจะทำอะไรก็ทำกันไปครับ อดวิ่งหนีบินหนีไปนู่นแล้วครับ เอาพ่นไฟกลับหลังก็ได้เลยเหรอ ไม่มีใครรู้ครับว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ อือหือพ่นไฟครับ hydra นี่มีกี่หัว มีห้าหัวแล้วเหรอ หัวงอกขึ้นมาเหรอครับ หรือไง อ้าวตายแล้วครับผม เอายังไม่ตายครับเห็นก็ว่าตาย hydra มีห้าหัวครับ หรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้าเออห้าหัวว่ะ มาสู้กันเข้าไปครับ มังกรปะทะ hydra ครับ เรียบร้อยครับผม มังกรโหดกว่านะ แล้วถ้า hydra มันสามารถบินได้ล่ะ เออ hydra บิน ดูจะเป็นยังไงครับ ดูจะเป็นยังไง บินไปแล้ว โอ้โห <laughs> เออให้มันได้อย่างนั้นดิ นั่นแหละสู้กันเข้าไปไปไหนนะออกนอกสถานต่อสู้ออกนอกเวทีแล้ว มาครับไอไฮด้าก็กัดเข้าไปมังกรก็ไม่รู้จะทำยังไงครับพยายามพ่นไฟก็พ่นไฟใส่ไม่ได้ เขาไม่ตายนะ มังกรน่าจะแพ้เอ้าแพ้ครับผม มังกรแพ้ว่ะ โดนไฮด้าบินเข้าไปทีเดียว แล้วถ้าเป็นบาคิโอซอรัสล่ะ แล้วใส่เป็นหัวพลาสมาบีมทีเล็กลงไปครับเป็นไดโนเสาร์สามหัวอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงครับอยากรู้แลไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอ้โหปล่อยแสงเลเซอร์ <laughs> มันปล่อยไม่โดนนะดิ มันรัศมีมันไม่ค่อยดีครับเออเตะมันเตะมันนั่นแหละเตะมัน โหโดนโดนกัดขาครับ ไอเลเซอร์ข้างบนไอหัวเลเซอร์ก็พยายามเออชนะเว้ยเออเอากับมันสิเดี๋ยวเราลองมาสร้าง unit แปลกๆกันแล้วกันนะครับผมขาเป็นพวกขาทีเล็กพวกนี้สเกลเอาสักเท่าเดียวพอละแล้วก็มันก็จะต้องมีหางเฮ้ยโอ้โหหางโหดว่ะมีหางแบบนี้ด้วยนี่ครับผมหางแองคิโลซอรัสครับแล้วก็ต้องมีส่วนตัว torso ครับฝั่งไหนวะเนี่ยเล็กๆใหญ่ๆเออก็จะเป็นตัวประมาณแบบนี้ทีนี้เราก็ต้องใส่หัวแบบนี้เหรอเป็นแบบนี้เหรอครับแบบนี้มันก็ มันก็คือทีเล็กธรรมดาเราจะไม่เอาทีเล็กธรรมดาเราจะเอาสร้างสุดยอดทีเล็กขึ้นมาติดตัวเพิ่มติดตัวเพิ่มแบบนี้ แลดูไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าไหร่เลยครับทีนี้เราก็จะต้องใส่หัวทีเล็กแบบพ่นไฟแบบนี้ครับมันแหงนหน้าขึ้นข้างบนน่ะต้องอยู่ประมาณนี้โอเค ต้องมีสามหัว ไหวไหมเนี่ย ลักษณะจะไม่ค่อยไหวนะ มีปีกบินได้ด้วยจะดีไหมเออบินได้ด้วยครับเอามันทุกอย่างครับทีเล็กสามหัวพ่นไฟบินได้นะฮะ มือมือเอามือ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 เฮ้ยทำไมมันแลแปลกๆครับพิการพิการ ลองมาสู้กับคิงคองดิขยายคิงคองเป็นสองเท่าให้มันสูสีกับทีเล็ก คิงคองเนี่ยก็คือเป็น unit ธรรมดานะครับทีเล็กเนี่ยเป็น unit เราสร้างขึ้นมา <laughs> พี่ก็โหดเกิน ทีเดียวตายเลยเดี๋ยวเราลองเอา unit ที่ น่ากลัวนี่กอครับกอ the Giant ครับผม เออมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ เป็นกอริลลากลายพันธุ์ที่ลักษณะผิวหนังนี่เป็นเหล็กนะครับ ติดอาวุธให้เขาสักหน่อยก่อหัวสปาร์ต้าเลยมาปึ๊บอือหือมองไม่เห็นอะไรเลยสปาร์ต้าเรา ต้องอยู่ประมาณนี้เออนั่นแหละครับสปาร์ต้าก็ต้องมีโล่ด้วยใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อย อือหือแบบนี้หอกมาหอกมาหอกแบบนี้เหรอชุดเกราะชุดเกราะครับชุดเกราะเดี๋ยวใส่ชุดเกราะให้ก่อนอ่าเป็นเกราะอกซิกแพคครับป้องกันซิกแพคแบบนี้ครับมันจะไหวไหมเนี่ยแลดูไม่น่าชนะเลยนะครับ เทียบไปอีกฝั่งหนึ่งนี่ทีเล็กสามหัวปล่อยลำแสงนี่ทีเล็กโหดกว่าเยอะ มาแล้วทำไมไม่เอาหอกกันล่ะเพื่อนเอาละครับผมโจมตีด้วยดาบครับระยะประชิด อ้าวแตก โอ้โไม่ได้ช่วยอะไรเลย รู้สึกว่าตะกอริล่าของเรานี่จะไม่ไหวละ เอาออกไปก่อน มันต้องเจอโคตรไอเข้ของเราครับ โคตรไอเข้ขยายร่าง ติดอาวุธด้วย เมื่อกี้เห็นปืนพวกนี้อยู่ plasma cannon ครับ rocket launcher ครับ ติด rocket launcher ให้จระเข้ดีกว่าครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มา มาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อือมันต้องยิงใส่กันแบบนี้ ปัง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  เอ้ยชนะว่ะคราวนี้ครับ เฮ้ยของเราโหด เดี๋ยวลองเอามังกรออกมาดีกว่าครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามังกรมันติดปืนกล ไว้ที่ใต้ปีกมันอะเดี๋ยวลองดู พี่เขาโหด พี่เขาเถื่อน ก็คือมังกรก็ต้องบินหลบ missile ของไอ้เข้นิวเคลียร์เราให้ได้นะ แต่ถ้าบินหลบไม่ได้ก็ซวยไปครับ ดูจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าพี่เข้นิวเคลียร์นี่เราโหดนะครับ ปึ้ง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 โอ้โห ยังไม่ทันไรไอ้เข้ตาย มันโดนไฟมังกรเหรอ อ๋อโดนไฟมังกร มังกรเขาโหดว่ะ ต้องปรับปรุงไอ้เข้นิวเคลียร์เราก่อนครับ เอาแขนขวาออกมา ติดประมาณนี้ ประมาณแก้ม โอเค แขนซ้ายติดประมาณแก้มเหมือนกัน เออ ติดมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็ ใส่โล่ครับ ใส่โล่ให้เขาสักสามเท่าก็ได้ เออ ติดไว้ อืม บังด้านหน้าแบบนี้ไว้ ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นจระเข้ฟาลังมาแล้วนะ เพื่อป้องกันไม่ให้จระเข้มันโดนโจมตีนั่นเอง ไหนลองดูซิจะเป็นยังไง เออ ช่วยได้อยู่ ช่วยได้ตรงไหนครับ มันก็ตายอยู่ดี แต่ก็เหมือนว่าจะต้านทานได้นิดหน่อยนะเมื่อกี้นะครับ เหมือนนะ เหมือนจะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ขยายเกาะไอ้เข้เป็นแบบนี้ไปเลย เฮ้ย ทนได้อยู่ ทนได้อยู่ ตรงไหนวะ มาฐานหุ่นยนต์มาก่อนเลยหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ทอโซ่ครับ ส่วนของลำตัวเป็นอะไรดี เป็นของคนไหม สักประมาณนี้ ส่วนหัวใส่เป็น จระเข้ครับ ปึ๊บแง่เป็นจระเข้ละ แขนนี่แขนเป็นแขนสีดำมาเลยครับ ฮาคิ เป็นไง ไอเคฮาคิ เอ้า แขนกลับด้านโท แบบนี้เดี๋ยวมันต้องแบบนี้ แล้วก็มีแขนข้างหน้าหน่อย แบบนี้ครับ เพื่อที่จะได้ใส่เกาะใส่เกาะ นี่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 เกาะดำเลยเกาะดำเลยนี่ นี่ อืม เป็นไงล่ะ ทางฝั่งซ้ายสองฝั่งเดี๋ยวเราใส่เป็นนี่ครับ plasma cannon ครับ plasma cannon สีแดง ปิดแบบนี้ไว้ เออ นั่นแหละ ด้านบน ไปครับ rocket launcher ครับ แบบนี้ มาดูซิว่าพี่เคนิวเคลียร์ของเรานี้จะยังไงครับ ไหวไหมไหวไหม เอาแล้วเดินไปไหนน่ะ เอามันหันหลังนี่หว่า ใครจะไปรู้ว่าเราวางขาผิดโถ เหมือนกรอเราเอาไม่ค่อยอยู่นะ สงสัยต้องเติมต้องเติม หนาๆหน่อย ฮาคิกล่องของเรา เออ แลดูดี ไปไหนลองสู้ดู โอ้โห มัน <laughs> <laughs> อะไรวะเนี่ย สู้ไม่ได้นี่เป็นแบบนี้ดีกว่า ติด machine gun ไปด้วย ติดอยู่บนหัวเลยอันใหญ่ๆ บักเบ้งแบบนี้ เออ ยิงเลยครับผม มันต้องอย่างนี้ถึงจะมีลุ้น <laughs> เอามังกรออกไปก่อน มังกรออกไปก่อน แล้วดูดิ แค่เนี้ยเราพอสู้ได้ไหม โอ้โห สู้ไม่ได้แฮะ เลเซอร์มันแรงครับ เลเซอร์พี่อะออกไปก่อนสักสองหัว คราวนี้จะสู้ได้ไหมดูกันครับ เออ สูสีอยู่คราวนี้ อืม ชนะ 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 ใช้ได้ ใช้ได้ ถึงแม้ว่าการเคลื่อนที่มันจะแลดูแปลกๆแต่มันก็โอเคอยู่ มังกร มังกร เราสู้ได้ไหม ดูกันก่อนครับ ตัวตัวกันเลย อือหือ สู้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ สู้ได้อยู่ ถ้าเราสู้กับพวกสเกิร์ตไอเคเราจะเป็นยังไง โอ้โห สเกิร์ตมันอึดว่ะ อือหือ เออแต่ยังชนะอยู่ ใช้ได้ lava golem สามตัวปะทะไอเคนิวเคลียร์ของเรา โอ้ไอเค ไอเคเรานี่ยิงปืนเข้าเกาะตัวเองนะเนี่ย ลองเอาเกาะไอเคออกไปก่อน อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะดีขึ้นไหม เออ แบบนี้ดีขึ้นครับ โห สุดยอด เยี่ยมมาก ทำไมไม่ลองสู้กับตั๊กแตนดูบ้างครับ เออ ตั๊กแตน เฮ้ย ตั๊กแตนอึดว่ะ ตั๊กแตนสุดยอด แต่ก็ไม่ไม่ขนามือไอ้เคเรา เคนิวเคลียร์ เอาละผมแล้วนี่คือเกม Animal Revolt Battle Simulator นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราลองเล่นดูเนาะ อันนี้พี่อาร์มก็ลองมา test ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ กับโหมดสร้างตัวนั่นเอง ครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Animal Revolt Battle Simulator หรือ arbs ต้องขอตัวลาไปที่เพียงนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม